คลิปนี้เราอยู่กันใน Dragon Nest Classic นั่นเองนะครับ ในคลิปนี้จะมาแนะนำสกิลแล้วก็ตัวของ gameplay ทั้งหมดเนาะของนักดาบนะครับ หรือว่า Sword Master นั่นเอง ของทั้ง สอง สายเลยนะครับสำหรับสกิลแล้วก็ผังสกิลใน Patch Level สามสิบสอง เนาะใครที่กำลังเล่นคลาสนี้อยู่นะครับและอยากรู้แนวทางในการอัพสกิลแนวทางในการทำของใน patch นี้นะครับเดี๋ยวติดตามกันได้ในคลิปนี้เลยครับก่อนจะเริ่มการขอฝากร้านสปอนเซอร์ก่อนนะครับ Red Potion Game Top Up ทางร้านเปิดให้บริการ เก้าโมงเช้าถึงตีสองในของทุกวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีให้บริการรับเติมเกมราคาถูกมากมายหลากหลายทั้งเกม พี ซี และเกมมือถือ ใครที่จะซื้อเป็นบัตร gift card Razer Gold อะไรต่างๆนะครับ มีให้บริการอย่างครบถ้วน สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ที่แฟนเพจของทางร้านหรือ ไลน์ แอด Red Potion โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ผังสกิลกันก่อนเนาะสำหรับในคลาส Warrior นะครับ ก็จะอัพมาประมาณนี้นะครับ คิดว่าทั้ง สอง สายเผลอๆอัพเหมือนกันเลยนะครับ คือเราจะต้องใช้ point ทั้งหมดเนี่ย สี่สิบ แต้มเนาะในคลาส Warrior ครับ เพื่อที่จะอัพสกิลเลเวลสามสิบสอง ได้ ก็ที่จะต่างกันก็น่าจะมีเจ้านี่ครับ ที่ผมอัพคาไปที่เลเวลสามครับ Impact Wave ก็ตอนนี้ผมเล่นทางฝั่ง Magic อยู่ครับ Impact Wave เป็นสกิลเดียวที่ทำ damage เป็น Magic ก็เลยเอามาอัพให้แต้มมันครบ ซึ่งจริงๆไม่ต่างกันเลเวลหนึ่งเท่าไหร่เลยนะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ด้วย ก็ใครที่เล่นทางฝั่งกายภาพก็เอาไปถมใส่พวก Heavy Slash Impact Punch อะไรก็ได้นะครับ หลักๆก็อัพมาหน้าตาจะประมาณนี้ครับ กลิ้งอัพเต็มครับเพื่อเอา cooldown กลิ้งสำคัญมากทั้งใช้ออกตัวในการวิ่ง ไว้ใช้หลบนู่นหลบนี่เนาะอ่าก็หน้าตาออกมาประมาณนี้ครับ แล้วก็วิ่งผมอัพที่เลเวลสามครับ จริงๆวิ่งเนี่ยก็คือลดไปเหลือแค่เลเวลหนึ่งก็ได้นะ คือเราอัพเยอะมันวิ่งเร็วขึ้นอีกนิดนึงครับ แล้วก็เสียแต่ว่ามันจะเสีย mana เยอะขึ้นด้วย เออ ก็อันนี้แล้วแต่ แต่เพียงแค่ตอนนี้ตัวผมไม่ได้มีปัญหาเรื่อง mana เท่าไหร่ครับ ก็เลยเอาวิ่งไปสามนะครับ แล้วก็เลือดเต็ม อ่าตอนนี้อัพได้แค่เลเวลสองก็อัพไปครับ mana อัพไปดี mana อัพไป อ่าของคลาส Warrior หน้าตาประมาณนี้ จะใช้เหมือนกันทั้งสองคลาสเลยอย่างที่บอกไปนะ ทางสาย Physical ก็ใช้หน้าตาประมาณนี้แหละ จะต่างกันแค่เจ้า Impact Wave เนี่ย ถอดไปสองเลเวลไปอัพอะไรก็ได้แล้วแต่เราเลยครับ ให้มันครบ สี่สิบ แต้มเนาะ ทีนี้มาในส่วนของ Sword Master กัน ทาง Sword Master เนี่ยในพวกตรงกลางเนี่ยครับเหมือนกันทั้งสองสายครับ อัพได้แค่นี้แหละ อัพเหมือนกันเลยเนาะทั้งสองสายนะครับ แล้วก็จะมีที่น่าจะต่างกันน่าจะเป็น Counter Slash อ่ะ ผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้ใช้ครับ เมื่อเมื่อมัน parry เสร็จปั๊บมันจะฟันสวนออกไปได้ ก็คลิกซ้ายเป็นฟันสวนออกไปเป็น Physical นะครับ คลิกขวาจะฟันสวนออกไปเป็นเวทเป็นคลื่น อ่ะก็เลือกเอาตามการใช้งาน อันนี้คือเดี๋ยวผมก็น่าจะรีออกนะ แต่ตอนนี้ลองติดมาไป test อยู่ครับ เวลากดแล้ว parry ได้ก็คือแบบไม่อยากให้มัน parry แล้วก็ยืนเหงาๆไงก็ไม่ให้ขอแบบกดสวนออกไปได้หน่อยครับ ก็เลยอัพมานะครับ แล้วก็ตรง parry ในระยะเวลาเต็มๆมันคือ สิบสอง วินะครับ จากการที่ลอง test มาเนี่ย e counter slash มันไม่ได้ใช้ได้ทุกครั้งที่เรา parry ติด มันใช้ออกไปครั้งหนึ่งปั๊บ มันจะมี cooldown อยู่ที่ ห้า วินะครับ เห็นปั๊บมันบอกอยู่ ห้า วิ นั่นหมายความว่าถ้าเรากดตรงนี้ไปครับ เอาแบบดีๆเลยอ่ะ มันก็น่าจะกดใช้ Counter Slash ได้สัก สอง ครั้งครับ เพราะว่ามันไม่ได้จะโดนตีทุกฮิตไงเนาะก็ประมาณนี้ครับ มันก็ไม่ได้ใช้ได้ดีขนาดนั้น ใครไม่ใช้ก็รีออกก็ได้นะครับ เราจะได้ เอส พี คืนมา สาม แต้ม เลือกเอาว่า สาม แต้มที่ได้คืนมาครับ เราจะเอาไปอัพ Moonlight Splitter ให้มันเป็น หก เพื่อที่ให้มันอ่า cap level damage มาแรงขึ้น หรือเปล่านะครับ หรือใครอยากได้ skill เคลื่อนที่เพิ่มก็เอาไปเสริมใส่ที่ Triple Slash ก็ได้ครับ เอาไปใช้ฟัน damage กายภาพได้ เอาไปใช้เคลื่อนที่ได้นิดนึงอ่าก็ช่วยได้นะครับ แล้วก็หรือไม่ก็อยากได้ parry นานขึ้นอีก สอง วิก็เอามาลง level parry เพิ่มก็ได้ครับ แล้วก็ที่เหลือก็ดูไปกดใส่อะไรได้อีกสอง point ก็กดกดเอา หน้าตามันจะออกมาประมาณนี้แหละนะครับ เรื่องของ skill เนาะกราฟทางฝั่งขวาทั้งหมดตามปกติเลยครับ เป็น magic ทั้งนั้น น่าจะเป็นสิ่งที่ต้องรู้เนาะหลายๆคนก็คือแบบเรื่องของการใช้ skill นะครับ จริงๆทางฝั่งขวาเนี่ยพวก skill ต่างๆนะครับมันไม่มีอะไรที่จะต้องกดก่อนกดหลังนะ อะไร cooldown มาก็สแปมใช้ได้เลยครับ มันไม่ได้ว่าใช้อะไรก่อนหลังแล้วแรงเบาต่างกันไม่มีเนาะมันเป็น damage ของใครของมันครับ หาจังหวะใช้ได้หมดเลยครับ cooldown มีก็ใช้ใช้ไป ที่จะต้องรู้ก็คือ สองท่านี้ครับ คือ Brave และก็ Provoking Slam Brave เนี่ยมันจะเป็นการ buff damage ให้กับตัวของเรานะครับ แล้วก็ Provoking Slam จะเป็นการเจาะ debuff ใส่ศัตรูให้ศัตรูนั้นโดนตีแรงขึ้น ก็ถ้าเราต้องการจะ set damage เป็นก้อนๆนะครับ ก็คือหมั่นเช็ค cooldown skill ของ สองท่านี้ไว้ครับ ว่ามันมาพร้อมกันไหมอ่าแต่ว่า cooldown cooldown สองท่านี้มันไม่เท่ากันนะครับ มันไม่มาพร้อมกันหรอก Provoking Slam มัน ยี่สิบสอง วิ Brave มัน สามสิบห้า วิกดใช้ได้ทีหนึ่งคือแบบอ่าอย่างสมมติเวลาของผมเนี่ยมาจะเอา skill ทั้งสองท่าเนี่ยครับไว้ที่หน้าเดียวกัน ก็คือ Brave อยู่นี่ Provoking Slam อยู่นี่ เราก็จะเห็นตลอดเมื่อเราใช้มันไปแล้วนะครับ แบบนี้ทีนี้เมื่อเราจะใช้ได้อีกครั้งหนึ่งอ่ะบางทีก็ดูครับ ถ้าระยะเวลา cooldown มันนาน มันต้องรอแบบ ห้า วิ สิบ วิถึงจะใช้ได้ มันใช้อะไรได้อย่างหนึ่งก่อนก็ใช้ไปเลยครับ แล้ว loop ไหนก็ตามที่มันกลับมาแบบจะใช้ได้พร้อมๆกันเมื่อไหร่เนี่ยเราก็ค่อยอั้นไว้ครับ แล้วใช้มันพร้อมกันให้มี Half Moon Slash ด้วยอ่าสำคัญ skill ที่แรงที่สุดของคลาสนี้ในหน้าเลเวลสามสิบสองนี่คือ Half Moon Slash ครับ ก็พยายามใช้ให้ได้ตอนที่เรามี buff Brave หรือไม่ก็เจาะศัตรูได้ครับ อย่าไปใช้เปล่าๆเนาะทีนี้ก็เวลาเรื่องของการ set up การ burst damage ตอนเปิดเนาะก็แน่นอนครับ มันก็จะเปิดด้วยอ่า Brave ก่อนแล้วก็เจาะนะครับ หรือใครจะเอาระยะเวลา Brave ให้มันอยู่นานยิ่งขึ้นเนี่ยไอ้เจ้า Provoking Slam เนี่ยมันเป็นท่าเจาะที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ครบนะครับ ปกติแล้วเนี่ยนี่ มันจะหน้าตาประมาณนี้ครับ มันจะสามฮิตเนาะทีเนี้ยเรื่องของการเจาะครับ มันไม่จำเป็นต้องโดนครบ เราปาดไปแค่ทีแรกมันก็เจาะแล้วครับอ่าเพราะฉะนั้นก็คือเราอาจจะไม่ได้หวัง damage กับท่า Provoking Slam อะไรนี่เยอะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าจะใช้ในการ burst damage ให้คุ้มนะครับ Provoking Slam เนี่ยใช้ไปก่อนได้เลยครับ แล้ว Brave ทีหลัง เพราะว่ามันก็อยู่นานอยู่ debuff ของท่า Provoking Slam เนี่ยมันอยู่นานถึง สิบห้า วิครับ แต่ว่า Brave ในการ buff damage เรามันอยู่แค่ เจ็ด วินะเลเวลหนึ่งนะ ถ้าอัพเพิ่มได้ก็ได้เลเวล R ได้ระยะเวลาเพิ่มครับ เพราะฉะนั้นเวลา burst damage นะครับ เราเจาะไปก่อน แล้วค่อย buff ครับ แล้วก็ยัดทุกอย่างที่เรามีที่ทำ damage เป็นเวทได้ครับ ใส่เข้าไป อัดให้ได้เยอะที่สุดครับ ปิดด้วย Half Moon Slash อ่าไม่ทันด้วยเนี่ยถ้าใส่เต็มเซตเนี่ยไม่ทันด้วยนะครับ เรื่องของการใช้ Half Moon Slash เพราะฉะนั้นก็ถ้าเราจะเอาให้คุ้มนะครับท่าที่แรงที่สุดของเราคือ Half Moon Slash เนาะก็ใช้ไปก่อน ตรงนี้ถ้าใครใช้ plate Action Speed ห้าสิบเปอร์จะได้เปรียบหน่อย อ่าถูกไหมคือมันจะออกเร็วขึ้นถึงเรียกว่าเท่าตัวได้ไหมห้าสิบเปอร์เออแต่อย่างผมเนี่ยผมใส่เพจแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไง มันก็เลยจะออกมาหน้าตาประมาณนี้ครับ เนี่ยมันก็จะง้างนานหน่อยเนาะแล้วก็ Moonlight Splitter ไปครับ อ่ะเนี่ยปึ๊บประมาณนี้หมดพอดีนะครับ ก็คือเต็มเซต skill ที่เรามีตอนนี้ Brave หมดพอดีครับอ่าเรื่องของการ set up การ burst เนาะก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ skill damage หลักของคลาสเรานะครับ ก็แน่นอน ก็จะเป็น skill ที่ cooldown ไวที่สุดอย่าง Moonlight Splitter นี่แหละ มันโดนง่ายและ cooldown มันน้อยครับ แปด วิ ยิงทิ้งยิงขว้างไปโดนหมดเนี่ยจะยิงลงพื้นยิงโดนตัวตรงๆ ยังไงก็ได้ เวลาอยู่ใกล้ๆ ก็หันหน้า ยิงลงพื้นยังโดนเลย อ่านี่คือใช้งานได้ค่อนข้างดีครับ ส่วน Cyclone Slash ข้อเสียเยอะ ง้างนานออกไปเป็นเส้นตรง จะโดนศัตรูตัวแรกที่มาขวางด้วย อย่างในกรณีเล่น Nest หมาเนาะช่วงท้ายๆ เวลามันเสกลูกน้องมาเสกหมาตัวเล็กมาครับ แล้วเราอยู่ไกลๆ แล้วยิง Cyclone Slash ไปอ่ะไม่ค่อยโดนบอสหรอก โดนลูกน้องก่อนแล้วก็ปั่นอยู่ตรงนั้นแหละ เออคือข้อเสียจะค่อนข้างเยอะหน่อยครับสำหรับ Cyclone Slash เนาะเพราะฉะนั้นก็เวลาลง Nest ลง raid ใหญ่ๆนะครับท่าที่ใช้ทำ damage หลักๆ ก็จะมี Moonlight Splitter นะครับ Eclipse อันนี้ใช้ดีครับ cooldown แอบนานเออคือแต่ว่าถ้า skill มันออกเร็วดี action speed ออกไวมาก กับท่านี้ Cleansing Cliff ที่จะแรงมากกับศัตรูตัวใหญ่ครับ เพราะว่ามันลากโดนหลายๆฮิตหน่อยเนาะแล้วก็แน่นอนครับ Half Moon Slash นี่แหละใช้ไปเนาะประมาณนี้อ่ะเรื่องของ skill ในทางฝั่งของคนที่จะเล่นไปเป็น Moon Lord ก็หน้าตาประมาณนี้นั่นแหละ ส่วน Parry Stance ก็จังหวะหากดใช้ตอน cooldown skill เราหมดแล้วนั่นแหละ หรือจะกดระหว่างที่เราคิดว่าเรากำลังจะโดนตีก็ได้ครับ เรากำลังจะโดนตีเราไม่มีกลิ้งเนี่ยเรากลิ้งไปแล้วเราเสีย cooldown ไปแล้วเนาะ ก็กดไป แล้วก็มันจะบล็อกได้เลยครับ มีเคาน์เตอร์ก็กดเคาน์เตอร์สวนออกไปอะไรประมาณนั้น ใช้ดีมากครับสำหรับ Parry Stance นะครับ มันอยู่นานดี แต่ระหว่างใช้ข้อข้อควรระวังก็คือเราอย่าวิ่งนะครับ เราอย่าออกตัววิ่งอย่างเงี้ย อย่าวิ่ง อย่าอ่าอย่ากดโจมตีมั่วๆเข้าไปนะครับ ดูให้แน่ใจนะครับ ถ้าเราจะตีว่าเราตีได้แน่ๆ ถ้าระหว่างที่เราจะตีเข้าไปแล้วบอสจะตีสวนมา มันจะเสียการใช้ parry ไปทันทีครับ จะทำให้เราโดน damage ฟรีๆ การใช้ parry stance เนี่ยมีข้อเสียตรงนี้ก็คือแบบพอใช้เสร็จปั๊บเนี่ยทำได้แค่นี้ครับเดินอันนี้โดนตีเข้ามาคือจะบล็อกแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่คือถ้าเราโจมตีสู้ฟันโง่ๆสวนลงไปปั๊บเนี่ยคือเราโดนหวดทันทีครับ ก็เป็นข้อควรระวังครับ เป็นท่าที่ใช้แล้วแอบโกงคือกันได้แบบชัวร์ๆเลย แต่ว่าห้ามตีห้ามเถียง ก็หลักๆจะเอาไว้กดใช้แบบตอนที่จะโดนอะไรแรงๆนะครับ cooldown skill หมด หรือช่วงที่เรารอ cap ของสองท่านี้ครับ คือ Brave กับเจ้า Provoking Slam กำลังรอนิดนึงแบบ cooldown มันเหลื่อมๆกันทีแบบ ห้าหก วิกำลังรอว่าจะใช้พร้อมกันจะได้ set burst ทุกท่าออกไปเป็นก้อนๆนะครับ แล้วมี parry อยู่ก็กด parry แล้วก็รอไปก่อน รอจังหวะนิดนึงเนาะพอ cooldown ทั้งสองท่ามาพร้อมกันครับ ก็เจาะ buff อัดอะไรก็ว่าไป ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ข้อเสียหลักๆของสายนี้ก็หลายๆท่าครับ มันง้างนานอ่ะ Giant Cleave นาน Cyclone Slash นาน ใช่ไหม Moonlight Splitter ดีหน่อยครับ เกือบนาน แล้วก็ถ้าใครเล่น Half Moon Slash แล้วใช้เพจ Action Speed สีทองที่มันเร็วขึ้น ห้าสิบ เปอร์ ก็น่าจะไม่มีปัญหา แต่ผมเล่นเพจ damage โคตรนาน <laughs> เพราะฉะนั้นเวลาใช้คือต้องหาเหลี่ยมดีๆครับ เวลากดแล้วคือห้ามโดนบอสตบนะ คือโดนบอสตบกลิ้งระหว่างที่เรากำลังใช้ skill พวกนี้อยู่คือเสีย cooldown ถ้าไม่ออก เละเทะนะครับ จะเป็นอะไรประมาณนี้เนาะ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้ว คือ skill ของฝั่งนี้ข้อเสียมันจะเป็นเรื่องที่ว่า action มันนานครับทำให้เวลาใช้เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะโดนขัดแล้วเสีย cooldown ฟรีๆ ถ้าก็ไม่ออก damage ไม่เกิดไม่พอติด cooldown อีก อะไรประมาณนี้เนาะ ส่วนถ้าเป็นทางฝั่งของสายกายภาพเนี่ยข้อดีคือมันออกไวหมดเลยครับ action speed มันเร็ว อ่า มันจะแตกต่างกันตรงนี้ครับ แล้วก็ข้อเสียของสายเวทก็คือทำ stun ไม่ค่อยได้ เรื่องของการทำ stun เนาะของสายเวทนะครับ ในการไป stagger บอส อย่างเนตหมาเนี่ยชัดมากครับ คือเราต้องการจะตีหัวให้มันเกตมันหมดให้มันมึนได้ตีฟรีนิดนึงอะไรเงี้ยหยุดการใช้ท่าของบอส สายเวทจะทำไม่ค่อยได้ครับ มันใช้ skill ใส่แทบไม่ลดเลยนะสำหรับอ่าไอเจ้าการลดเกจ stun ของบอสเนาะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเอามาผสมผสานกับการเล่นท่าของคลาสแรกครับอ่าของคลาสแรกเนี่ย physical ล้วนลดดี ก็หลักๆก็คือเมื่อเราใช้ท่าของคลาสนี้เราจนแบบมัน cooldown แล้วอะเออจนพวกท่าเวทต่างๆเรา cooldown แล้วก็วนๆไปเล่นครับเนี่ยพวก Rising Slash ก็ใช้ไป ใช้ทำ stun ได้ดีครับ หรือแม้กระทั่งการถีบโง่ๆอย่างนี้ก็ตามนะครับทำ stun ได้ค่อนข้างดีนะครับ Heavy Slash อ่า Heavy Slash และ Circle Break สองท่านี้เป็นท่าที่ใช้ในการทำ stun ค่อนข้างดีครับ และขาเราแข็ง คือระหว่างที่ใช้อยู่เรามีสิทธิ์ที่จะโดนตีกระเด็นน้อยมากนะครับ โดนหวดเข้ามาเราจะไม่ค่อยกลิ้งนะครับสองท่านี้จะใช้ได้ค่อนข้างดีเนาะ แล้วก็มีอะไรอีกที่คนรู้กัน Drop Kick อีกระโดดคลิกขวาถีบโง่ๆเนี่ย ก็ใช้ทำ stun ได้ครับ อืม สามารถใช้ทำ stun ได้มี cooldown ปึ๊บ เนี่ยสามารถใช้ทำ stun ได้ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วสิ่งที่หลายๆคนแต่ยังไม่รู้คือว่ามันเป็น iframe ด้วย ตอนที่เราถีบไปแล้ว ตอนที่ตัวเรากำลังร่วงหลังจากถีบนะครับ เนี่ยตอนที่ตัวเรากำลังตกมา มันเป็น iframe ครับ ถึงแม้ว่ามันจะดูน้อย แต่สำหรับสเกลของเกมนี้เนี่ย มันเป็น iframe ที่มันดูนานมากนะ ผมจะบอกให้ iframe มานานเท่ากลิ้งอะนะ เราดูจังหวะการกลิ้งกับจังหวะกระโดดถีบดีๆนะ ทุกครั้งก็คือถ้าเราจะโดนบอสตีนะครับ เรากลิ้งเราจะหลบได้ เนี่ย กับจังหวะที่เรากำลังร่วงลงมา iframe มันเท่ากันนะครับ คือมันสามารถใช้ในการหลบ damage ได้ อ่ะ ในจังหวะที่มันฉุกเฉินจริงๆ เรากลิ้งไม่ได้ เพราะเราเพิ่งกลิ้งไป อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เนี่ยกระโดด drop kick อ่าถ้าแม่นพอเราจะเป็น iframe ครับ พร้อมก็ถีบได้ในตัว ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่หลายคนยังไม่รู้เนาะ อ่ะ skill คร่าวๆ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ส่วนทางของฝั่ง Physical ก็แค่รีจากไอ้พวกนี้ของผมอะถูกไหมเรารีออกไปครับ แล้วเอาไปครับทั้งหมดจนมาสุดที่ Rage เหมือนกัน Rage เอาจริงๆเป็น skill ที่ไม่น่าใช้ในการเผา เอฟ พี จี ลงดันเล็กๆนะครับ เพราะมันโดนไม่ค่อยเต็ม แต่ว่าในการลง Nest ใหญ่เนี่ยก็เป็นท่าที่รุนแรงมากๆครับ มันเป็น สี่ฮิต แต่คิดว่าใน patch นี้มันแบบผมว่ามันยังไม่ค่อยดียังไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่ คือ rate มันเป็น สี่ hit เป็น สี่ hit ในรูปแบบของการที่มันไม่ได้ติด cri ทุก hit Harpoon Slash เวลาเราฟันไปติด cri ก็คือติดเลยก้อนหนึ่งถูกปะครับ แต่ว่า rate พอมันเป็น สี่ ฮิตไงครับ จังหวะที่มันติด cri มันติดบ้างไม่ติดบ้าง แทนที่มันจะติด cri ทั้งชุด มันเป็นปัญหาของเรื่องนั้น มันเลยแบบเป็น skill ที่แบบยังไม่ได้น่าใช้ขนาดนั้น ยิ่งเป็นมอนตัวเล็กๆอะครับ มันโดนแค่แบบฮิตสองฮิต โดนไม่เต็มด้วยไง แล้วคือพอถ้ามันโดนไม่เต็มมันก็ไม่แรงด้วยครับ เออสำหรับทางสายกายภาพก็จะมี skill เนี้ยที่แอบดูเป็นลูกเมียน้อยหน่อยนะครับ ต้องรออัพกด cap ไปเรื่อยๆนะครับ จนมันมี อี เอ็กซ์ จนมันสามารถกดถอยหลังเพื่อแบบใช้อยู่กับที่แล้วโดนจังๆได้ครับ ก็ยังพอได้เล่นหน่อย สำหรับท่านี้เนาะ แต่คนที่เล่นทางฝั่งอาสายกายภาพครับเลือกไม่ได้ครับ จะให้มาอัพทางฝั่งเวทไปเล่นมันก็ไม่ได้ถูกไหมล่ะ เพราะมันสเกลเวท อ่าก็ต้องอัพไปครับ แล้วก็ Hacking Stance ใช้ดีครับ เพราะท่านี้คือดีมากนะ ค่อนข้างคล่องตัวเนาะ ใช้ฟันออกไปรัวๆครับ ต่อฮิตอาจจะไม่ได้แรงมากครับ แต่มันฟันหลายฮิตมาก แล้วก็ใช้ถมเกจ stun ได้ดีมากๆครับทำบอส stun ได้ง่าย อ่าสำหรับ Hacking Stance เนี่ยก็ถือว่าเป็นทีเด็ดของทางฝั่งกายภาพ อันนี้ผมไม่รีไปกดเล่นให้ดูแล้วกันเนาะ ก็จะแถวๆนี้นะครับ ให้ดูรูปเล็กๆ ตรงนี้ดูเอาแล้วกัน ก็ Deep Strength เป็นอีกหนึ่งท่าที่เป็น damage หลักเนาะสำหรับอ่าทางสายคนที่จะเป็น Gladiator เนี่ย Triple Slash แล้วก็ Deep Strength จะเป็น damage หลักเลยครับ Triple Slash ข้อดีก็คือ skill cooldown น้อยที่สุดในบรรดาทุกท่านะครับ damage ดีฟัน สาม ครั้ง ข้อเสียก็อาจจะเป็นกับพวกมอนเล็กๆเหมือนเดิมครับ มันเดินไปข้างหน้า สามก้าวอาจจะวืด ต้องคอยหันมงหันเมาส์ตาม พอกันทั้งสองท่าเลย Deep Strength ก็เช่นกัน พุ่งเข้าไปก่อนแล้วฟันปาดฮิตที่แรงคือฮิตที่ฟันปาดครับ ตอนแทงเข้าไปไม่แรง ทีนี้ถ้าเป็นมอนตัวเล็กๆเราแทงระยะใกล้มันแทงทะลุทำให้เราจะต้องหันเมาส์กลับมาเพื่อฟันปาด ก็เป็นอีกหนึ่งท่าที่ใช้ยากครับวืดง่าย แต่จะสังเกตว่าแต่ละท่าของเจ้าทางสายเนี่ยครับ ถ้าเจอบอสตัวโตๆอย่างเจ้าเซอร์บิลัสอย่างเงี้ยครับ เข้าเต็มทุกดอกนะ เออ ถ้าเป็นเซอร์บิลัสนี่คือเข้าจังๆทุกดอกครับ จะรีด damage ได้ค่อนข้างดีเลย ใช้อะไรใส่ก็คือโดนหมดแรงหมด แล้วก็สามารถทำ stun ได้ดีด้วย ลดเกจ stun ของบอสได้ค่อนข้างดีครับสำหรับทางสายนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ อีตรงกลางอัพเหมือนกันเหมือนเดิม เหมือนกันเลยนะครับ ต่างแค่ทางขวาเนี่ยย้ายไปทางซ้าย แล้วก็ทำของ อ่ะสำหรับคลาสของ Warrior นะครับ แนะนำ skill ทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของสวมใส่กัน เอาของสวมใส่นะครับ ก็จะใส่เหมือนเหมือนกันหมดเนาะใน patch นี้นะครับ ก็คือจบที่เซตเซอร์บิลัสทั้งเซตนะครับ ก็จะมีเรื่องของ stat ที่จะแตกต่างกัน แต่ผมให้ดูประดับก่อนละกัน ใครที่ไม่ได้มีเงินถุงเงินถังไปถอยประดับอ่า Nest Hell มาใส่นะครับ ก็ใส่ประดับทั่วไป พวกนี้เราก็ไปดึงดึงมาจาก เอ เอช ได้เลยครับ อันนึงไม่แพง อย่างแหวนผมแนะนำเป็น สอง วงนี้ครับ ก็คือเน้น cri ทั้งคู่เลยนะครับ Fatal Melanie Ring ก็มันจะเป็น AGI with cri นะครับ ก็หาแบบนี้ละกันเน้น cri เยอะๆอ่ะ เพราะว่าการโจมตีติด critical เกมนี้มันแรงกว่าไม่ติดเยอะมากๆ ก็ให้มันเน้นเพิ่มค่า critical ครับ แล้วก็ไอ้เจ้าโค้ดข้างล่าง ก็กดดูมันมี cri ด้วยนะครับ ถ้าเป็นแบบ perfect มันจะมี cri ด้วย แต่นี่ผมก็เรียกว่ากดไปอย่างละทีครับ ตามบุญตามกรรมก็ได้ physical เปอร์เซ็นต์มาอันนึง M attack อันนึง เรื่องของโค้ดนี่ก็คือซ่อมกันยาวๆเนาะ มีตังก็หามากดไปเรื่อยๆครับ โค้ดแพง ส่วนประดับนะครับ ตุ้มหูแล้วก็สร้อยเนี่ยก็เลือกได้แค่ status ครับ ก็เลือกตามสายเลย ผมเป็นสาย INT เนาะ สาย Magic Attack ก็หาอันที่มันมี INT มี AGI ครับ อย่างอันนี้คือผมเอาแถม VIT มาด้วย อ่า ก็มันจะออกมาหน้าตาประมาณนี้ครับ เออ ก็เน้น INT หลักๆครับ ที่เหลือก็คือ AGI จะได้ค่า Critical VIT จะได้เลือดนั่นเอง ก็เสริมเสริมเอานะครับ ส่วนอันนี้ก็ผมเน้นเป็น INT อย่างนี้คือ INT เก้าสิบ แล้วก็ AGI ยี่สิบห้า อ่า อันนี้คือมีอันสวยๆกว่านี้ขายในตลาดอีกนะ แต่ตอนนี้คือ นี่ ทั้งเนื้อทั้งตัวผมเหลืออยู่ สิบสอง จี ครับ ก็เลยทำอะไรกับตัวไม่ได้แล้ว รออยู่ รอเน็ตรีละสัปดาห์อยู่ครับ จะได้ไปหาของมาขายหน่อย เอา เอฟ ที จี รายวันก็แบบของไม่เข้าตัวเลย ทอยเต่าแพ้ตลอด ประมาณนี้เนาะ ตีบวกก็เรื่อยๆแล้วกันนะครับ ผมว่า patch นี้บวกเจ็ดทั้งตัวเหลือๆแล้ว อืม บวกเจ็ดทั้งตัวนะครับ แล้วเราก็ออฟโค้ดให้มันติด เอช พี เปอร์เซ็นต์มาสัก สามสี่ ชิ้น เดี๋ยวนะ ชุดเนี่ยมันมี ห้า ชิ้นใช่ปะบวกติด เอช พี เปอร์เซ็นต์มาสัก สาม ชิ้นก็โอเคแล้วครับ เออสำหรับเรื่องของปริมาณเลือดเนาะ แล้วก็อะไรอีกอะของผมเองนี่คือผมก็ยังไม่ได้ซ่อมโค้ดนะครับ ส่วนใหญ่เป็น เอ็ม พี หมดเลย อันนี้ Strength AGI เอ็ม พี Int Vit เอ็ม พี เห็นป่ะ Strength Int เอ็ม พี แม่ง เอ็ม พี ทุกชิ้น ผมไม่มีเลือดสักชิ้นเลยครับ ก็คือรอซ่อมอยู่ครับ กดไปแล้วมันไม่เปลี่ยนให้ <laughs> ก็ซวยไป stat ก็อย่างที่เห็นนะ เอาให้มันได้ตามที่เราใช้นะครับอย่างนี้คือผมก็คงต้องหาให้ได้เป็น Int AGI นะ ไม่รู้มีหรือเปล่าด้วย มีแต่ Int Vit เนี่ยเจอ Int Vit อยู่ครับ ส่วนข้างล่างก็คือหาให้ได้ Max เอช พี สัก สาม อันเนาะ จะกำลังสวยครับ เรื่องของโค้ดประมาณนี้นะครับ อาวุธก็เรื่องของอาวุธจะเป็นหาให้ได้ตามที่เราเล่นเนาะ ก็อย่างของผมเนี่ยก็คือเน้น Magic Attack แบบนี้แหละ เป็น Magic Attack ครับ แต่ว่ามันจะมี Perfect Orb อีก ก็คือมี Magic Attack แบบนี้ แล้วก็มีเป็น Crit Rate สิบเจ็ด เปอร์อยู่ด้วยนะครับ ก็ถ้าใครมีเงินเยอะก็ซ่อมไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะเจออะไรแบบนั้น ข้อดีของเซิร์ฟนี้ในการใช้โค้ดมาซ่อมตัวเราครับ อันเนี้ยอวยนิดนึง ไม่รู้สิที่เคยเล่นเซิร์ฟเถื่อนมา มันแบบโค้ดอะเวลาเรากดไปแล้วแล้วเจอออฟห่วยครับ เรายกเลิกไม่ได้ เราจะกดยกเลิกเราเสียตังค์เยอะด้วย แต่นี่คือเราสามารถกดยกเลิกได้เลยครับ โดยที่ก็แค่เสียโค้ดอันนั้นทิ้งไป ออฟเดิมเรายังอยู่ เออ นี่คือดีมาก ของแบบที่เคยเล่นสมัยแบบเซิร์ฟเถื่อนที่เคยเล่นมา ถ้าใครติดตามช่องมานะ ผมก็เล่นมาหลายเซิร์ฟอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือโค้ดอะเวลาเราไม่เอาอะครับ แม่งเสียทีแบบ ห้าสิบหกสิบ จี มั้ง คือเสียเยอะเลยครับ ถ้าเราจะไม่เอาออฟ แต่คือเซิร์ฟนี้คือไม่เสียเลยครับ คือกดยกเลิกได้เลย ก็แค่เสียโค้ดอันนั้นทิ้งไปเฉยๆ ออฟเดิมยังเอามาใช้อยู่ได้ แต่ว่าเออพวกเซิร์ฟที่เคยเล่นมานี่คือแบบลำบาก ทำให้อันนี้เราซ่อมโค้ดง่ายครับ เราแค่หามากดให้ได้ ไม่ว่าจะฟาร์มเผา เอฟ พี จี ได้มาหรือไปซื้อมากดก็ตาม คือออฟห่วยก็ไม่มีปัญหาครับ ออฟห่วยก็แค่ไม่เอาใช้อันเดิมต่อไปก่อน เออ ประมาณนี้เนาะ เรื่องของโค้ดนะครับ ทีนี้ suffix อ่ะมาว่ากัน Suffix ก็ผมไม่ได้ทำทั้งตัวนะทำแค่คิดว่าทำแค่นี้มันก็โอเคแล้วประหยัดงบดีครับที่เหลือเอาไปขาย <laughs> ก็ผมทำที่หัว หัวคิดว่าน่าจะแนะนำให้ทำเหมือนกันแล้วกันเนาะใครเล่นนักดาบเหมือนกันนะครับ ใช้เป็น mana ครับ เพราะว่าเราจะมีปัญหาเรื่องการใช้ mana ค่อนข้างเยอะ ผมไม่แน่ใจว่าหลายๆคนเป็นเหมือนผมไหมผมขี้เกียจมายืนกระดกยา mana เออเพราะว่ามันมันไหลจริงๆนะ mana มันหมดไวมากครับ ยิ่งเป็นสายกายภาพนี่ยิ่งไวครับ ผมเล่นสายเวทมันมี INT เยอะ ไม่รู้มันเกี่ยวหรือเปล่านะ แต่ก็รู้สึกว่ามันก็โอเค มันมันไม่ได้ไหลเยอะมาก mana แต่ว่ามันก็ซดเรื่อยๆอยู่เหมือนกัน ก็คือเอาอันนี้ไปเลยครับ จะได้จบๆดี ใช้เป็น mana ครับ มันจะมีเมื่อเราโดนโจมตีเนาะมีโอกาสที่จะเด้ง mana สวนครับ โอกาสเกิดตั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย cooldown ห้าวิ ก็ผมใส่ที่หัวแล้วก็ขา เพราะตรงขาเนี่ย stat มันได้ไม่เยอะครับ ใช้อะไรก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ ผมก็เลยเอา mana ไปด้วยเลยแล้วกัน อ่า หัวกับขาผมใช้ mana นะครับ แล้วก็เสื้อทีนี้ที่จะแตกต่างกัน ผมเป็นสาย INT เนาะ ผมเลยใช้ Intellect ครับ เอาค่า INT นั่นเอง แล้วก็ถ้าใครเป็นสาย Strength ก็ไปใช้ Bear แล้วกันครับ เอา Strength เยอะๆ อ่า ตรงเสื้อประมาณนี้นะครับ กางเกงกับแขนผมไม่ได้ทำใครอยากทำก็ดูเอาได้เลยนะครับ ก็คงใส่ตาม stat อะอยากได้ stat อะไรก็ไปเช็คดูเอาในหน้า suffix แล้วกันเนาะ เรื่องของการทำ suffix นะ แล้วก็อาวุธ ก็อันนี้ผมใช้ magic ครับสำหรับสายกายภาพเขาก็จะมีของเขาอยู่เนาะ ลองดูแล้วกันนะ สายกายภาพเป็นอะไรวะ เป็น destruction มั้งจำไม่ได้ ก็จะแตกต่างกันตรงนั้นนะครับ ผมเอาเป็น magic เพื่อที่ว่าเนี่ยเมื่อโจมตีหนึ่งฮิตมีโอกาส ยี่สิบ เปอร์ครับที่จะเพิ่ม magic damage อ่าคงสายกายภาพก็ไปหาอะไรแบบนี้ที่เป็นเพิ่ม physical damage เอา แล้วก็ตรงอาอาวุธรองเนาะหรือว่าสนับหมัดอะไรก็ตามที่จะเรียกกันเนี่ยก็ใช้เป็น wind ครับ เอาเป็นเจาะ cri นั่นเองอ่าก็ใช้ประมาณนี้นะครับ เรื่องของการทำ suffix ทำของทั้งหมดของทั้งสองสายเนาะหวังว่าจะไม่งงกันนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่สุดท้าย plate skill ใช่ไหมอ่า plate skill ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะที่ผมยังไม่ได้ซ่อมอะไรเท่าไหร่นะครับ คือเงินมันไม่มีมันค่อยๆทำทีละอย่างอยู่ ก็ดูที่ skill ก่อนเนาะสำหรับสายเวทนะครับ Half Moon Slash แน่นอนครับ แนะนำให้ใช้ Action Speed กันแล้วกันอ่ะมันจะเป็น Action Speed เร็ว ห้าสิบ เปอร์ครับ แต่ผมใช้ damage อย่างที่บอกไป Action Speed ดีในหลาย ๆ รูปแบบเลยนะ เวลาใช้ก็คือออกไว ไม่ต้องมากลัวว่าจะโดนบอสสวนมาขัดท่าเราหรือเปล่า ใครเอาไปลง พี วี พี ด้วยก็ใช้ได้เนาะก็แนะนำใช้ Action Speed ก็ได้ครับ แต่ผมนี่คือเบียวเรื่องแบบเวลาฟาดทีขอเห็นตัวเลข damage แบบเบิ่มๆหน่อย เออ นี่ส่วนตัวนะครับ ก็เลยใส่เอาแรง แล้วก็ Moonlight Splinter ครับ ถ้าสีทองไม่แพงใช้สีทองนะครับ แต่ตอนนี้เท่าที่เช็คในตลาดแม่งแพง ก็เลยใช้แค่นี้อยู่ เออ คืออันนี้คือ ดี พี เอส หลักของเรานะครับ แล้วก็ Crescent Cleave ครับ ก็ใช้เสริม damage ถ้า Crescent Cleave ในการไปใช้กับบอส ก็ตอนนี้มันใส่ได้แค่สาม skill ก็หน้าตาประมาณนี้แหละ น่าจะคล้ายๆกันหมดอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นของฝั่งกายภาพอ่ะ Triple Slash Deep Strength นะครับ เอาแรงหมดเลยนะ Triple Slash แรง Deep Strength แรง และก็อีกอันนึงที่ว่างอยู่ จริงๆผมก็อยากให้ใช้ Rage นะครับ แต่คิดว่าไม่คุ้มเท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อนนะ เนี่ย อันนี้คือใช้แน่ๆนะครับ อันนี้ใช้แน่ๆ ก็จะมี Hacking Stance กับ Rage เลือกเอาแล้วกัน เออ ใน patch นี้ผมยังไม่ fix ให้ คือ Rage มันใช้ไม่คุ้มจริงๆไง คือเราใส่ plate Rage แรงไป แต่ว่ามันโดนไม่เต็มอยู่แล้ว เป็นทุนเดิม ใส่เพิ่มความแรงให้มันไป มันก็คงไม่แรงกว่าเดิมเท่าไหร่ แต่ถ้าใครเน้นว่า เอ้ย เน้นใน Nest ละกัน ใน Nest เนี่ยเอาไป Rage พุ่งใส่หมาเนี่ยยังไงก็โดนจังๆ ก็ใส่ Rage ไปเลยครับ อืม เพราะสุดท้ายแล้วยังไงก็ควรเป็น Rage นะครับนะ patch อนาคตถ้าใครยังเล่นต่อไปยาวๆ ยัน skill อี เอ็กซ์ มานะครับ Rage ก็จะเป็นหนึ่งท่าที่แรงมากๆของคลาสนี้ครับ แล้วก็มันจะมี อ๋อ Rage ไม่ใช่ตัวจบนี่หว่า เอออ่ะแถมให้ คือในระยะยาวพอเราเปลี่ยนเป็น Gladiator ครับ มันจะมี Evasion Slash กับ Finish Attack เพราะฉะนั้นอีก สอง ช่องอาจจะเป็นของ สองท่านั้นครับ ในระยะยาวจริงๆอะเนาะ ก็จะเป็น Triple Slash ครับ เป็น Deep Strength Evasion Slash และอ่าและ Finish Attack เออ Rage จะไม่ใช่ตัวจบนะ ตอนผมเล่นผมใส่แบบนั้นผมจำได้ คือ Rage cooldown มานานแล้วก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละ เวลาเล่นดันเล็กดันน้อยอะ Rage มันโดนไม่เต็ม คือต่อให้มันกดถอยหลังอยู่กับที่ได้แล้วก็ตามครับ ด้วยความที่มันสี่ hit ถ้า cri เราไม่เยอะ มันติด cri ไม่ครบทุก hit damage มันก็ดูแหว่งแหว่ง Evade Slash จะเป็นท่าที่ใช้บ่อยโคตรๆครับ เมื่อเรามีใช้ในการหลบพร้อมทำ damage ไปในตัว เออ จะเป็น Evade Slash เนาะแล้วก็ Finish Attack ครับ ที่เป็นท่าไม้ตายของ Gladiator เลย ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้อาจจะยังไม่ต้องใช้ Rage ก็ได้นะ เนาะ แล้วก็อ่าเพจทั่วไปอย่างอื่นนะครับ ก็จริงๆแล้วใครมีตังค์หน่อยก็ซื้อ plate Ultimate นั่นแหละที่เพิ่มค่า Final Damage เนาะแต่ตัวผมยังไม่ได้ใส่นะครับ ของผมใช้เจ้านี่ครับ Iron Wall อันนี้ก็คือเอา Defense ดื้อๆนี่แหละนะครับ อันนี้คือ craft เองแล้วมันติด cri มานิดนึงก็เลยเออก็ใช้ก่อนละกันข้อดีก็คือทำให้เราตายยากขึ้นนั่นแหละมันได้ Defense เยอะไง โดนหวดเข้ามาแล้วจะได้เออยืนได้นานๆหน่อยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Int ครับอันนี้ตาม stat เลยนะครับสาย Strength หา Bear มาเนาะเอา Strength นะครับ แล้วก็ Wind ครับได้ค่า Critical นั่นเองค่า AGI ไปเสริม cri ครับ มีอะไรอีก อ่า อันนี้ cri ตรงๆเลย Fatal อ่า และก็เป็น อันนี้ผมใส่ Vigor มาครับ แก้ปัญหาเรื่อง mana ใครที่ทำ Suffix แน่นๆแล้ว คิดว่า mana ไม่ได้มีปัญหาถอดได้ เปลี่ยนได้ครับ อันนี้เป็นเรื่องของ mana ล้วนๆอืมผมเป็นคนขี้เกียจมายืนกระดกยาในดันไง ก็เลยใช้ไปเลยครับ อันนี้ แล้วก็อันนี้ Magician ครับ อ่า ที่จะแตกต่างกันสำหรับใครเล่นทางฝั่งของ Physical เนาะไอ Magician เนี่ยเราจะใช้ Destruction ครับ ก็คือเป็น Physical Damage และตรง Vigor อันนี้ถ้าเราไม่ได้ใช้เหมือนผมนะครับ มันมีอะไรอีกอะจริงๆหมดแล้วนะ เหลือแต่ อ๋อ ก็ Final Damage ไง ถูกปะถ้าตรงนี้ยังใส่เหมือนผมนะครับ ใส่กันกายภาพ ไอ้เรื่องของการมันจะมี สอง แบบนะครับ มันจะมีการเนี่ย Defense ธรรมดาก็คือแบบนี้ กับที่เป็นอ่า Magic Defense จะชื่อว่าเต็นท์มั้ง เต็นท์ plate อันนั้นคือกันเวท ก็ณ patch นี้มันช่องใส่ seal มันยังไม่เยอะเนาะถ้าเราไม่ได้ไปเปิดช่องเช่าข้างล่างนะครับ ก็อาจจะถอดก็ได้นะครับ อันนี้คือใส่เหมือนผมใช่ป่ะเราเอาเรื่องของ mana เพราะว่าเล่นสายกายภาพเอาจริงๆแล้วมีปัญหาเรื่อง mana เยอะกว่าสาย INT ก็อาจจะต้องมีไว้เหมือนกัน ก็จะเป็นการถอดไอ้เจ้า Defense นี้ออกครับ แล้วหาเป็น Ultimate มาใส่เพิ่มค่า Final Damage ครับ เออหน้าตาของ plate ทั้งหมดก็จะประมาณนี้คล้ายๆกันเนาะ อ่ะ น่าจะหมดแล้วนะสำหรับไกด์เล่น Sword Master ของเราในวันนี้เนาะขาดตกหล่นตรงไหนไปขออภัยด้วยละกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนมีแนวทางอะไรเพิ่มเติมก็มาแนะนำกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเนาะก็ทำมาแนะนำกันให้ แล้วก็ขออภัยด้วยที่ไม่มีคลิปตัวอย่างการลงดันมาให้ดูนะครับ ลงไปหมดแล้วไง <laughs> เนี่ยมาลงกันหมดแล้วครับ เหลือ war รอบนึงเออก็เลยไม่ได้มีมาให้ดูใครอยากเห็น gameplay ก็ไปย้อนดูตาม live stream เอาละกัน แต่ตอนนั้นที่ลงจะเป็นตอนที่ของยังไม่ได้เยอะเหมือนนี้นะครับเพิ่งมาทำตอนลงครบหมดแล้ว เพิ่งแบบเพิ่งมาแรงขึ้น เพิ่งมาได้ดาบบวกสิบเพิ่งมาทำ suffix ไอ้วันที่ลง suffix ไม่มีเลยแล้วก็ดาบบวกเจ็ดมั้งบวกเจ็ดบวกแปดนี่แหละ เออก็ไปย้อนดูในนั้นกันได้นะครับ หรือไม่เดี๋ยวรอมารี Nest ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมทำไกด์ Nest แล้วก็เอาตัวนี้ไปลองลงให้ดูอีกทีแล้วกันเนาะ คลิปนี้ฝากกันกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยละกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ววันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ
안녕.